เคยมีปัญหาแบบนี้ไหมครับ
เอารถเข็นไปด้วยดีไหม
ของเต็มรถเลยเนี่ย ของลูกก็เต็มรถแล้ว จะไปใส่ตรงไหน
ใส่ได้เอาไปเหอะให้ลูกเล่น เอาไหม
ไม่ต้องเอาไปเลย เกะกะ
เหรอ
ไม่ต้องทะเลาะกันปัญหาทั้งหมดจะหายไป เพราะว่าเรามี Coleman Wagon Max Wagon Max สามารถเป็นกระบะใส่ของ แล้วก็เป็นรถเข็นในตัว เพราะเราสามารถถอดล้อได้ ขนของได้เยอะ มาดูกัน Coleman Wagon Max เป็นตัวรุ่นใหม่ของ Coleman ครับทำไมเราต้องมี Wagon เพราะว่า Wagon เนี่ยจะช่วยให้เราขนย้ายของจากรถเราไปที่กลางเต็นท์ได้สะดวกสบาย สามารถใส่ของบรรทุกแม้กระทั่งเด็กหรือสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เราเข็นไปที่ campsite ได้อย่างสะดวกสบาย เจ้าตัว Max เนี่ยมีลักษณะพิเศษคือนอกจากวัสดุของเขาเนี่ยเป็นตะข่ายที่เป็นสังเคราะห์นะครับ แต่ว่าทำให้เกิดการระบายอากาศได้ดี ไม่เก็บความชื้นนะครับ ข้อสองล้อมีล้อที่ขนาดใหญ่ขึ้น เหมือนรถออฟโรดนะครับ สามารถเข็นผ่านอุปสรรคได้อย่างง่ายดายแล้วก็อีกอย่างครับ ระบบเบรกแข็งแรงทนทาน Wagon Max น่าใช้มาก ๆ เลยครับ Wagon เห็นขนาดใหญ่ขนาดนี้นะครับ สามารถพับเก็บได้ เก็บได้สะดวก ขนย้ายได้ง่าย และที่สำคัญ Wagon Max เจ๋งกว่านั้นครับผมสามารถถอดล้อทั้ง สี่ ล้อออกไปทำให้เจ้ากระบะเนี่ยสามารถใส่ของยัดไว้ท้ายรถเลย พอจะย้ายของก็แค่เอากระบะออก จับล้อใส่เข้าไป เข็นไปที่ campsite ได้เลยครับ Wagon ของ Coleman เนี่ยเป็นอุปกรณ์อเนกประสงค์มากครับ นอกจากเอาไว้ขนของย้ายไปที่แคมป์เราก็สามารถเป็นรถเข็นเด็กได้ เอาเด็กใส่เข็นพาไปเที่ยว นี่แหละครับ อุปกรณ์ครบเครื่องต้อง Coleman Wagon ครับ